สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเข้ามานะคะกับช่องล่าพิสูจน์นะคะ ก็อย่างเหมือนเหมือนเคยนะคะ เป็นการสำรวจ location นะคะสำรวจสถานที่ร้างนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่นะหนึ่ง location นะคะ location นี้นะคะจะเป็นสำนักสงฆ์ร้างนะคะ เราได้สอบถามนะคะ ชาวบ้านนะคะที่อยู่ละแวกนี้นะคะ เขาเล่าให้เราฟังว่าเมื่อก่อนนะคะ จุดเนี้ยเคยมีพระนะคะ มาจำนะคะเขาเรียกจำวัดหรือมาจำอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้นะคะ หลายรูป แต่ทุกทุกทุกรูปนะคะ ก็ได้มรณภาพไปหมดแล้วนะคะ ด้วยหลายสาเหตุ แต่อย่างที่บอกนะคะว่าเราไม่ขอเอ่ยถึงนะคะ หรือพาดพิงนะคะ กับการเสียชีวิตของอาพระแต่ละรูปนะคะ เพราะแต่ละรูปจะเสียชีวิตไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราเราขอเอาเรื่องการเสียชีวิต การมรณภาพนะคะ เอาไว้แล้วกันนะคะ เพราะเราขอให้เกียรตินะคะ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ แต่มันไม่ใช่แค่การเสียชีวิตธรรมดานะคะ อย่างที่บอกว่าแต่ละรูปเสียชีวิตไม่เหมือนกันและแตกต่างกัน แล้วทุกคนคะยิ่งมากไปกว่านั้นนะคะพี่นะคะที่เป็นชาวบ้านอยู่แถวนี้ เขาบอกว่าพระกี่รูปกี่รูปนะคะ ก็อยู่ไม่ได้นะคะ กับสำนักสงฆ์แห่งนี้นะคะ เขาจะเล่าให้เรานะคะ ฟังว่า เหมือนเขาจะเกริ่นพูด แต่เขาไม่สามารถที่จะพูดได้เต็มปากนะคะ เขาบอกว่าที่ตรงเนี้ยมันแรงนะคะ เคยมีพระมาอยู่ ก็อยู่ไม่ได้ พระรูปไหนนะคะ ที่มาอยู่ก็เหมือนมาแล้วมาเสียชีวิตที่นี่ค่ะ เหมือนเอาชีวิตนะคะ มาทิ้งไว้สถานที่ตรงนี้นะคะ เพราะตรงนี้มันแรงมากนะคะ โอ้ยทุกคนคะจะหงายท้อง ไปทุกคนคะ ก็อย่างที่บอกเรา เพจนะคะ ล่าพิสูจน์ Survey Location นะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ล่าพิสูจน์ ทางแอปพลิเคชัน TikTok นะคะ ก็ล่าพิสูจน์ Survey นะคะ เราพาทุกท่านนะคะ มาสำรวจสถานที่แห่งนี้นะคะ ที่เหมือนได้ยินเสียงหมาหอนเลยค่ะ ที่พระกี่รูปก็อยู่ไม่ได้ ถ้าอยู่ก็จะต้องเหมือน เหมือนเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี่อะค่ะ เพราะฉะนั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าสถานที่แห่งนี้นะคะ มันมีอะไร ที่หลงเหลืออยู่บ้างนะคะ คือมันเป็นอยู่มันเฮ้ย มันเป็นโซนป่าโซนเขาทั้งหมดเลยนะคะ โซนนี้นะคะ ด้านในมีอะไรไม่รู้เหมือนกันทุกคน เป็น โอ้ยทุกคน ถ้ากลางคืนนี่น่ากลัวเหมือนกันนะคะ แต่จุดนี้มีมีมีสัญญาณนะคะ เราเข้าฝั่งนู้นไหม อันนี้เหมือนจะเป็นกุฏินะคะแล้วมีกุฏิที่เขาแบบลอยนะคะลอยรื้อแล้วทุบทิ้งไปก็มีนะคะ ทุกคนดู เพจนะคะเรามาเรามานะคะสถานที่เพื่อพาทุกท่านนะคะมาสำรวจเท่านั้นนะคะ มาสำรวจสถานที่ร้างนะคะให้ทุกท่านนะคะมาเห็นไปพร้อมๆกัน เพราะทุกที่เป็น location แบบ real time นะคะ ทุกคนคะอุ้ย ดูก่อน ขออนุญาตเปิดนะ ทุกคนคะมีรอย มี มีร่องรอยของการก่อไฟอะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีใครอยู่ไหมคะ พอดีหนูขออนุญาตนะคะเข้ามาทำการเฮ้ย สำรวจพื้นที่นะคะ ไม่รู้ใครก่อไฟทำอะไรอะค่ะ กิน ไม่รู้นะ เราก็ เข้ามาสำรวจเท่านั้นนะคะ ยังมีเหมือนเสื้อผ้านะคะ เฮียบอกยิ่งวันคือวันโกนวันพระน่ะ คือเขาชาวบ้านนะคะที่เขาเนี่ยทุกคนดู ชาวบ้านที่เขาขับรถผ่านนะคะ เขาแบบ เห็นกันเยอะมากเลยอะเห็นพระอาจารย์นะคะที่เสียชีวิตอยู่ที่เนี่ย ยังยังเดินอยู่ในในสำนักสงฆ์ร้างนี่นะคะ คือตอนนี้เหมือนเราจะเหลือกุฏิเนี้ยนะคะ อยู่กุฏิหนึ่งไป เดี๋ยวเราลองเดินดูว่าตอนนี้มันมีอะไรเหลืออยู่บ้างนะคะ ที่ ให้เรานะคะได้สำรวจ ไปเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เนี่ยทุกคนคะ มันอยู่บนยอดเขานี่นี่คือนี่คือภูเขาหนึ่งลูกนะคะเรานะคะเดินสำรวจอยู่ท่ามกลางเขานะคะป่าเขาเลยนะคะ จุดนี้นะคะจะ เขาเรียกอะไรบ้านคนจะอยู่ห่างมากนะคะ ทุกคนคะ โอ้ที่นี่มัน เขาบอกว่าแรงมากนะคะ พระกี่รูปกี่รูปก็เอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี่นะคะ อันนี้นะคะเราไม่รู้นะคะว่า จริงเท็จแค่ไหนแต่เราสอบถามจากชาวบ้านหลายๆท่านแล้วนะคะ ท่านบอกที่เนี้ยเอ้ยพี่แค่บอกว่าที่เนี้ยแรงมากอะ แต่ ทุก location เรามันก็แรงเกือบทั้งนั้นเลยค่ะ แรงในที่นี้ก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรแรงนะคะก็ดูๆไปพร้อมกัน อันนี้ไม่อันนี้เหมือนก็จะเป็นกุฏิอีกหนึ่งหลังนะคะ ไม่กล้าคือเราไม่กล้าเข้าไปมากกลัวจะมี มีสัตว์มีพิษห้อยอยู่ ทุกคนคะ ยังมีถ้วยมีอะไรครับปิ่นโต มีจานมีปิ่นโต คือที่บางครั้งอะทุกคนคะมาคนเดียวไม่กล้าเดินเข้าไปข้างในกลัวเจองูอะมันเลื้อยอยู่บนขื่อ เนี่ยเออแล้วพี่แกบอกนี่นี่นี่ทุกคนเขาบอกต้นมะขามต้นเนี้ย เคยมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นสักอย่างหนึ่งแหละแกเล่านะคะเราก็ฟัง ฟังแบบรีบๆลนๆเพราะเจ้าแฝดเป็นงอแง คน ไม่รู้ว่าอะไรเนี่ยมีปูน มีอะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้ยภูเขา แต่ไม่รู้นะคะว่าสำนักสงฆ์ตรงนี้จะมีถ้ำหรือเปล่าอันนี้อันนี้ไม่แน่ใจนะคะไม่ได้ถามอีกนะคะ เพราะว่าส่วนส่วนมากที่เจอนะคะจะมีถ้ำแต่ตรงนี้ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ เราจะพยายามหานะคะ พยายามพาทุกคนไปสำรวจนะคะเท่า ที่ภาพเห็นเลยค่ะเห็นยังไงก็เห็นอย่างนั้นนะคะ เราก็อย่างที่บอก โอ้ย มันเป็น location แบบ real time นะคะ โอ้ยแกบอกว่าอยู่ไม่ได้เลยอะพระกี่รูปก็ ก็ไม่เหลือ คือเอาชีวิตมาทิ้งที่นี่หมดเลยอะ ข้างบนเหมือนมีกามีเหมือนมีทางขึ้นด้วยนะคะทุกคน มันมีร่องรอยเหมือนเป็น บันไดหรือเปล่า เนี่ยมันเหมือนมีทางลาดๆนะคะ เนี่ยทุกคนคะ มีรอยคนมาตัดไม้นะคะ อาจจะมาตัดกระเขาเรียกต้นกระถินหรือเปล่าคะ เอาไปให้แพะให้อะไรกินอย่างเงี้ย ให้สัตว์กินนะคะ เนี่ยมันมีเหมือน เหมือนทางเดินขึ้นไปไหนสักที่นึงค่ะ มัน มันเป็นรอยเหมือน เหมือน เหมือนค่อยๆเดินตามหินขึ้นไปนะคะ โอ้ยทุกคน ก็เป็นอีกหนึ่ง location นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่ง location นะคะ ที่ถูกทิ้งร้างนะคะ อยู่ อ่า เขาเรียกว่าชาย ชายเขาหรือเปล่าคะ น่าจะชายเขา เพราะว่าตรงนี้เป็นภูเขา ตรงนี้เป็นถนน ก็ชายเขาถูกแล้วค่ะ ไปทุกคนคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเราก็ เป็นเพียงเพจที่เข้ามาสำรวจพื้นที่ร้างนะคะ เราไม่ได้มีเจตนานะคะ เข้ามา ลบหลู่ท้าทายหรือลองดีแต่อย่างใด เราเข้ามาถ่ายทำเพื่อเป็นวิทยาทานเพื่อเผยแพร่นะคะ สถานที่ เฮ้ย ให้ทุกท่านรู้ว่า สถานที่ รกร้างแบบนี้นะคะ ยังมีอยู่จริงนะคะ คุณคะ สาธุ คือเราไม่ได้เอาน้ำเอาธูปมาเลยอะ ถ้า เราเอาน้ำเอาธูปมานะคะ เราจะ เอา จะเขาเรียกจุดธูปนะคะ แล้วก็ตั้งน้ำไว้ เดี๋ยว โอ้ สาธุ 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 หลวงพ่อคะ ขอให้คนนะคะ ที่เขาเข้ามาดูคลิปนะคะ ของล่าพิสูจน์นะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปนะคะ แล้วก็กดแชร์ กด ติดตาม กดกระดิ่งนะคะ ขอให้บุคคลเหล่านี้นะคะ เขามีแต่ความสุขความเจริญนะคะ เฮ้ย เขาร่ำรวย เขาขอให้เขาถูกหวยทุกคนนะคะ ขอให้ชีวิตนะคะ ของคนที่เข้ามาดูช่อง YouTube ล่าพิสูจน์ลูกนะคะ ขอให้เขามีแต่ ความสุขความเจริญนะคะ สมหวังสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นดังปรารถนานะคะ โรคภัยไข้เจ็บขออย่าได้มี ขอให้ชีวิตเขามีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการด้วยเถิดสาธุ สาธุ ขอพรเพื่อทุกคนแล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ กดแชร์นะคะ กดติดตามไว้นะคะ ทุกคนคะ ด้วยเนี่ยนะคะ ด้วยบุญบารมีนะคะ ของสถานที่แห่งนี้นะคะ ปกปักรักษาลูกและครอบครัวและลูกเพจทุกท่านนะคะ ที่เขารับชมคลิปนี้นะคะ ขอให้เขาถูกหวยด้วยนะคะ เผื่อท่านใดที่เขาถูกหวยนะคะ เขาจะมีน้ำใจนะคะ อ่าโอนมาช่วยสนับสนุนเพจนะคะ สนับสนุนช่อง YouTube เพื่อการทำงานของเราต่อไปนะคะ หลวงพ่อสาธุ และลูกก็สัญญาว่าจะตั้งมั่นตั้งใจตั้งมั่นนะคะ ในความดี ที่การที่ลูกนำอาหารไปให้สัตว์นะคะ ที่ตกทุกข์ได้ยากตาม location ร้างนะคะ ลูกก็ตั้งปณิธานไว้ว่าลูกจะทำความดีแบบนี้ตลอดไปนะคะ สาธุค่ะ แต่ว่ามีมีเลขมั่งไหมคะหลวงพ่อ หลวงพ่อมีเลขมั่งไหมคะหนูจะเอาเลขจากไหนได้เนี่ย เดี๋ยว สาธุ ถ้าเกิดอ่ามีเลขขอให้ ขอให้มี ขอให้เห็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เป็นตัวเลขนะคะ ก็ได้นะคะ เดี๋ยว ทุกคนคะมองหาเลข เผื่อทุกคนลูกเพจจะถูกหวย เรามาดูเผื่อมีตัวเลขนะ สาธุ เดี๋ยวหาตัวเลขก่อน เฮ้ยทุกคน มีตัวเลขด้วยทุกคนคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเลข มีเลข มีเลขที่เสาปูน แป๊บนึงแป๊บนึงค่ะ อะไรอ่ะ สาธุ ทุกคนคะ สองสี่หนึ่งสาม สามอะไรสักอย่างนะคะ สองสี่หนึ่งสาม ทุกคนลองดูเอาแล้วกันนะคะ น่าจะเป็น สาธุ เอ้าเลขอีกแล้ว ทุกคนเลขมันเยอะอะ มันเยอะมากเลย อันนี้สามเอ้าแต่มันเลขเดียวเลขเลขเดียวกันค่ะ สามห้าห้า อ่าถ้าทุกคนได้เลขกันแล้วนะคะ ก็เราก็ขอทำการจบคลิปนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวอย่าลืมนะคะ ติดตามนะคะว่าเราจะไปสำรวจ location ที่ไหนอีกนะคะ ให้ทุกคนเราติดตามไว้นะคะ อย่าลืมนะคะ กด ดูโฆษณาด้วยนะคะ เพื่อรายได้จากการดูโฆษณานะคะ เป็นค่าอาหารเม็ดนะคะ ให้หมาจรนะคะ ตาม location ร้างแล้วก็เป็นค่าขนมน้องแฝดก็ยังดีนะคะกราบขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราต้องขอตัวเดินทางต่อก่อนนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเราอยู่เป็นมันเป็นพื้นที่เปี่ยวด้วยนะคะ ซึ่งมันจะไม่มีบ้านคนใกล้ๆเลยนะคะ มีอยู่ไกลนู่นเลยนะคะ ก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืม กดติดตามกันไว้นะคะ กดกระดิ่งกันไว้นะคะ แล้วเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปสำรวจสถานที่ไหน location ไหนอีกนะคะ ก็ เตรียมนะคะ รอนะคะ เรามีสถานที่ร้างอีกเยอะแยะมากมายเลยไปทุกคนคะ เดี๋ยวเราเดินทางต่อก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะอุ๊ยทุกคนนี่ใหญ่มากเลยข้างบน สวัสดีทุกคนค่ะ ไปก่อนนะคะ เปลี่ยวมากเลยค่ะ